วันพฤหัสบดีวันพรุ่งนี้ครับที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ภาคเหนือมีฝนเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนเล็กน้อยบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย ชัยภูมิ นครพนม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ราชบุรี และกาญจนบุรี ภาคตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดนะครับ โดยส่วนมากบริเวณ ตอนล่างนะครับ ของภาคนะครับ หรือชายฝั่งนั่นเองนะครับ ส่วนภาคใต้นะครับก็จะมีฝนตก เล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ส่วนพื้นที่ที่จะมีฝนตกปานกลางไปจนถึงฝนตกหนักมากนะครับ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา กระบี่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช